ไอ้หนาเนี่ย ไอ้หนาทำใจแล้วเด้อ แต่ว่ามัน มันทำใจว่าเคยได้เลย ก่อนที่ไอ้หนาสิไป ไอ้หนาน มีของมาให้แม่พนายด้วยเด้อ
ทำไมเธอพูดแบบนี้นะหนานอินตา เธอจะไปไหน ทำไมเธอ หนานอินตา
พวงมาลัยพวงนี้ มือนั้นแม่พนายขวางมันทิ่มแบบว่าใหญ่ดีเลย แต่ว่ามันบ่โกรธแม่พนายหรอกนะ แต่มันอยากจะบอกแม่พนายว่า มันเสียใจเด้อ มือนี้ไอ้นาน นำมันมาคืนเจ้าของ อยากให้แม่พนายเก็บไว้ แล้วก็อย่าไปขว้างมันทิ้งอีกเด้อ เก็บไว้
ขอบใจมากนะหนานอินตา จริงจำได้แม่น วันนั้นหญิงไม่เคยเห็นค่าพวงมาลัยพวงนี้เลยแม้แต่น้อย แต่พอวันนี้ หญิงได้รู้ว่าเจ้าของพวงมาลัยพวงนี้ เขากำลังจะจากหญิงไป หญิงรู้สึกเจ็บปวด ยังบอกไม่ถูกเลยนะอินตา หญิงขอโทษนะ
เอาเป็นอย่าง เอาเป็นอย่างเลย
สิ่งสุดท้าย ที่หญิงอยากจะมอบเอาไว้ให้กับเธอ ธรรมรงวงนี้ คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของหญิง หญิงขอมอบชีวิต เอาไว้ให้นางอินตาดูแลได้ไหม
โอ้แม่พนาย แม่พนายหูบอ แหวนวงนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตไอ้นานอีก ไอ้นานให้คำมั่นสัญญาเลยเด้อ ว่าไอ้นานจะบ่มีวันทอดแหวนวงนี้เลย ไอ้นานต้องไปแล้วเด้อ ก่อนที่ไอ้นานสิไป ไอ้นะ อยากจะขอเอียงแม่ปนายจักอย่างได้บ่
ได้สินางอินตา เธอจะขออะไรจากหญิง หญิงให้เธอได้ทุกอย่างเลย ขอมาได้เลย
ไอ้นานขอเด้อ
เธอจะขออะไร แม่อินตา
ไอ้นานหูตัวดี ชาตินี้ไอ้นานบุญน้อย ที่ไอ้นานทำแบบนี้ ไอ้นานอยากให้แม่พนายหูไว้ มือใดที่แม่พนายย่างเท้าก้าวเดิน ขอให้นึกถึงไอ้นาน ไอ้นานบ่เคยจากแม่พนายไปใส่เลย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ไอ้นาน เกิดมาเป็นทาสเทวีแม่พนาย ทุกศาสตร์ทุกศาสตร์ไปเด้อ
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน หญิงก็จะจดจำเธอเอาไว้ เอาไว้ในใจของหญิงเสมอนะหนานอินตา
ดูแลเจ้าของให้ดีเด้อ
ขอบคุณมากนะ
บุญ ฉันมี แต่คงไม่ถึง ฟ้าจึง ไม่เวทนา คอยเฝ้า แต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ ลอย เลื่อนมาใกล้ เรา แม่มานาย คอยลาเด้อ
สร้างความเสียใจกับเทวี
ถ้าหากว่าหญิงมีโอกาส หญิงคงจะได้เจอเธออีกครั้งนะหนานอินตา